สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง Vip tammada นะครับ ช่อง Vip tammada ก็จะมานำเสนอ มาเลวันอาทิตย์นะครับ มาเลวันอาทิตย์ก็คือเลขจากประเทศมาเลเซียนะครับ วันอาทิตย์นะครับ ของวันที่ ยี่สิบห้า นะครับ เดือน หก นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์สีแดง สีแดงสดใสสดใสนำโชคให้ทุกๆท่านนะครับ ก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลย ช่อง Vip tammada ก็จะมาลง เลขจากประเทศมาเลเซียให้ชมทุกๆวันเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันพุธนะครับ วันพุธแล้วก็เสาร์อาทิตย์นะครับ สัปดาห์ละสามครั้งนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกๆท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมทุกคลิปทุกคลิปเลย ใครที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามก่อนนะครับ กดติดตามแล้วค่อยกดถูกใจนะครับ ใครกดถูกติดตามแล้วค่อยกดถูกใจกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็เป็นเพื่อไม่ให้พลาดในคลิปต่อๆไปนะครับ จะได้ไม่ต้องหาค้นหาให้เจอยากๆนะครับ ถ้าเกิดเราไม่กดติดตามนะ ถ้าเกิดเรากดติดตามแล้วกดถูกใจกดอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ มันก็จะมาหาเราถูกทางนะครับ ประมาณนี้เวลาเปิด YouTube ขึ้นมาเราก็จะเห็นแจ้งมาเลยนะครับ ว่าช่อง Vip tammada ลงเท่านั้นคลิปแล้วเท่านี้คลิปแล้วนะครับ เราไม่ต้องเปิดดูก็ได้ ถ้าเกิดเราไม่อยากจะดูอันไหนอันไหนหุ้นอันไหนตัวไหนนะครับ เราก็จะอ่านดูโอ้อันนี้ไม่ได้สนใจไม่ต้องเปิดดู เปิดดูเฉพาะอย่างที่เราสนใจเท่านั้นนะครับ เพราะว่ามันจะส่งมาให้เราทุกคลิปทุกคลิปนะอ่าเวลา ช่อง Vip อัพคลิปลงครับเสาร์อาทิตย์ก็จะมีน้อยหน่อยเพราะว่าตลาดหุ้นตลาดหลักทรัพย์เขาหยุดทั่วโลกเลยนะครับมีเฉพาะมาเลนะครับ ประเภทมาเลเซียนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะครับ ว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับ มาเลวันอาทิตย์นะครับ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เด่น หนึ่ง สอง สาม นะครับ เลขต่ำนะ เลขต่ำนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หนึ่งอะไรบ้าง หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ส่วนสองก็หก สอง สอง หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด แปด สอง สอง แปด เก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ เลขวินนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า ให้ดูใกล้ๆนะครับ ดูใกล้ๆ อ่า จดเอานะครับ อันนี้เด่นนะครับ เด่นนะ เลขเด่นนะครับ เด่นที่หนึ่งนะ อ่า ตัวรองก็คือสองนะครับ ประมาณนี้นะครับ หนึ่ง หก หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง แปด แปด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง อันนี้เขาเรียกว่าเลขวิน เอ้ย เลข เจาะนะครับ หก สอง สอง หก หก เจ็ด สอง สอง เจ็ด แปด สอง สอง แปด เก้า สอง สอง เก้า ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าคู่เจาะนะครับ ส่วนชุดวิน คู่วินก็ตามนี้นะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ จับคู่กันไปกับบนล่างนะครับ ประมาณนี้นะ อ่า ถ้าจะรูดนะครับ รูดวิ่ง ก็ให้รูดที่หกไว้ที่หนึ่งนะครับ รองสองนะประมาณนี้นะครับชวนชอบตัวไหนก็จัดไปนะครับมาเลวันอาทิตย์นะครับพบกันใหม่นู่นนะครับวันมาเลวันพุธนะครับวันพุธนะสำหรับวันนี้ก็วันอาทิตย์ก็มีเท่านี้ก็แล้วกันนะครับขอขอให้ทุกท่าน โชคดีโชคดีนะเน้นที่ลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเท่านี้นะครับสวัสดีครับอืม